ทุกคนเรามาต่อ EP นี้กันวัดอุปคุตตลาดไนท์บาซ่าเรากลับจาก 12 ปันนาขันโตกทุกคนเรามาจะดูบรรยากาศคึกคักนึกนักแค่ไหนในถนนไนท์บาซ่าถนนช้างครานนะฮะแล้วก็ขวามือตรงนู้นจะเจอถนนลอยเคราะห์แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาไปโรงแรมรักไทยแล้วก็จะเจอถนนกำแพงดินที่จะมีข้าวซอยซอกกำแพงดินอร่อยมากก่อนจะถึงวัดลอยเคราะห์ตรงนั้นนะฮะ แต่ที่แน่ๆเรากลับจาก 12 ปันนาขันโตกอร่อยมากแล้วก็ไปทางสะพานนวรัตน์ก็พูดถึงเจ้าแก้วนวรัตน์นะครับเจ้าเมืองเชียงใหม่องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่ 9 องค์ที่ 8 ก็คือเจ้าอินทรวโรรสองค์ที่ 7 ก็คือพ่อของทั้งสององค์ที่ 8 กับ 9 นั่นเององค์ที่ 7 ก็คือเจ้าอินทร วิชยานนท์นะฮะจริงๆเราบอกว่าดอยสุเทพอ่ะดอยอินทนนท์เนี่ยมาจากคำว่าเจ้าอินทรวิชยานนท์ใช่ไหมแล้วตัดสั้นๆจริงๆน่าจะไม่ใช่แหละเพราะลูกชายของเจ้าแก้วนวรัตน์มีอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าอินทนนท์แล้วอย่าทุกคนท่านตัดชื่อพ่อปู่ของท่านนะฮะปู่ของเจ้าอินทนนท์น่ะเหลือจากเจ้าวิชยานนท์นะฮะเจ้าอินทรวิชยานนท์เหลือพอมีลูกชายลูกของตัวเองท่านก็เลยตั้งชื่อว่าอินทนนท์ฮะทุกคน ไว้เจอตลาดเพลินฤดีฮะทุกคน เราไปดูกันหน่อยไหมฮะว่าเป็นยังไงทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะบรรยากาศไนท์บาซ่านะครับตลาดเพลินฤดีเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะฮะทุกคน จันทร์ถึงเสาร์ครับทุกคนอ่ะไนท์บาซ่าจะเป็นสภาพแบบนี้นะฮะน่าเดินซื้อของยามค่ำคืนตำนานของเมืองล้านนาจ้ะทุกคน นะฮะเอาสรุปใหม่ตำนานรักแห่งเมืองล้านนาเรื่องมาเมีย นะฮะลูกของเจ้าชายแก้วนวรัตน์นะฮะกษัตริย์องค์สุดท้ายเจ้าเมืององค์สุดท้ายสิเนาะอย่าเรียกว่ากษัตริย์เพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นหัวเมืองฮะ นะครับแล้วก็ นะฮะมีราชบุตรชื่อเจ้าสุกเกษมไปพบตกหลุมรักกับมาเมียที่พม่าไง แล้วอีกตำนานหนึ่งก็คือเรื่องของตำนาน อะไรนะ เรื่องของอะไรนะ ไม่ใช่มาเมียสิทุกคน ดูสิเราลืมไปเลยมีอีกตำนานหนึ่งค่ะ นะฮะที่จะเล่าถึงพระองค์เจ้าดารารัศมีด้วย นะฮะซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าแก้วนวรัตน์ ใช่ไหม เจ้าแก้วนวรัตน์ลูกพี่ลูกน้องกัน นะครับเพราะว่าเสด็จพ่อของท่านก็คือเจ้าอินทรวิชยานนท์นะฮะท่านเป็นเจ้าองค์ที่8นะฮะองค์ที่7นะฮะองค์ที่7แล้วก็มีลูกต่อมาก็เป็นเจ้าเมืองของเชียงใหม่ก็องค์ที่8กับ9ก็คือเจ้าแก้วนวรัตน์องค์ที่9องค์ที่8ก็คือเจ้าอินทรวโรรสค่ะทุกคนก็คือตลาดวโรรสใช่ไหมเอาชื่อพระนามของท่านมาตั้งนะฮะประมาณนั้น นิยามค่ำคืนนะฮะทุกคนเราเดินกลางถนนเลยฮะกลัวรถเฉี่ยวมากๆเราขึ้นมาเดินบนฟุตบาทนะฮะ ในบาซ่าจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะเสื้อผ้าขาตั้งกล้องมีหมดค่ะทุกคน รองเท้าที่รองแก้วกะโหลกกะลามีหมดนะฮะ กระเป๋าผ้า จานใส่ผลไม้อันนี้อะไรฮะแมวหมาช้าง นะฮะ ผ้าพันคอ ยาวไปถึงนู้นเลยนะฮะทุกคน อ่ะอันนี้ใครจะดูโชว์เชิญนะครับ อ่ะใครจะสนใจตุ้มหู เดินข้างล่างดีกว่าเพื่อนๆเพราะว่าข้างบนนี้คนเยอะฮะ เรากลับไปโรงแรมไปลบ memory นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปถ่ายต่อ เรามุ่งหน้าออกแต่เช้านะครับเพื่อจะทันรถไฟ 6:30 นไปลำปางฮะใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะฮะเราจะไปตั้งหลักทำหลักสูตรที่ลำปางครับทุกคน เดี๋ยวจะไปที่ไหนสบายๆ นะฮะจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสภาพเมืองหน้าฝนของจังหวัดลำปาง เพื่อนบ้านเมืองน้องของจังหวัด เชียงใหม่นะฮะเนี่ยฮะแมคโดนัลล์แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะไปถนนลอยเคราะห์ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรม Luck Thai นะฮะโรงแรมเลิศมากอาหารเช้าอร่อยมากทุกคน แลนด์มาร์คของไนท์บาซ่าก็จะเป็นแมคโดนัลล์เปิด24 ชั่วโมงนะทุกคนใครจะมานั่งกินนั่ง hang out อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นถนนช้าง ลอยเคราะห์เรากำลังเดินอยู่ช้างคลานถนนช้างคลานถูกไหมฮะแต่ถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นวัดศรีดอนชัยซึ่งวันแรกที่เรามาเช็คอินที่โรงแรม Luck Thai เนี่ยเราไปถนนศรีดอนชัยแล้วเลี้ยวขวาอ้อมไปนู่นแล้วก็หาถนนลอยเคราะห์ มันก็จะวนนะฮะมาทางนี้ฮะ เนี่ยฮะวนมาทางนี้ฮะนี่ฮะ วนมานี่อ้อมไปเลยแต่ถ้าเราเข้าทางนี้จะใกล้กว่า นะฮะทุกคนอุ้ยเสื้อสวยๆอ่ะทุกคน นี่ฮะเสื้อตัวนี้สวยมากเลย เราถามแล้วนะฮะเสื้อตัวเมื่อกี้อะฮะ มันก็ทำมาถามมันก็จะถามว่าอันไหนเราก็ถามไม่เท่ากันหรอ มันบอกไม่เท่ากัน นะฮะก็เลยถามว่าแล้วตัวเหลืองคอวีเมื่อกี้เท่าไหร่550ทุกคนจริงๆไม่ถึงหรอกฮะ เราเคยถามฮะ นะฮะแบบเนี้ยไม่ถึงพอมันรู้ว่าเราอยากได้มันก็จะแบบทำมาเป็นราคาสู้ตายนะฮะเราไม่เอาฮะอยากได้แค่ไหนถ้าเกิดราคาไม่เป็นธรรมก็จะไม่ซื้อนะฮะทุกคน พ่อค้าเขาฉลาดกว่าเราอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะถนน ลอยเคราะห์ฮะทุกคน แต่ถ้าแล้วเขาก็ทำเป็นมองด้วยนะฮะโอ้ยแบตจะหมดทุกคนเขาทำเป็นมองเหมือนกับแบบ เหมือนเราจะรู้ทันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องขออภัยนะฮะพอดีเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ เท่าทันคนเท่าไหร่ก็เลยจะนิดนึงฮะ <laughs> นะครับอย่าถือสากันนะครับช่องนี้สบายๆอย่าด้อยค่ากันนะ เบาๆ <laughs> ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะฮะมันสดๆนะฮะนะอะไรสดๆเราก็ไม่ต้องมาปรุงแต่งมีความจริงใจไม่จริงโจ้ไม่บัฟฟาโลเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงจะเจอรอยเคราะห์แต่ก่อนเจอรอยเคราะห์จะเป็นกำแพงดินนะถนนกำแพงดินฮะก็จะมีข้าวซอยซอกกำแพงดินอร่อยมากขอบอกนะฮะ แบตจะหมดแล้วเราพอสเท่านี้ก่อนทุกคนนะฮะเราค่อยมาคุยย้ำกันถึงเจ้าแก้วนวรัตน์มาเมียแล้วก็เกี่ยวกับตำนานน้อยใจยา น้อยใจยาที่เป็นเพลงของจรัลมโนเพชรมีตำนานความรักรักสามเศร้าต้องมาสิ้นชีวิตเพราะอะไรนะฮะใจยากับ เจ้านางแว่นแก้วนะฮะรักไม่สมหวังรักสมหวังแต่ต้องมาพลัดพราก นะฮะเพราะบุคคลที่3ทุกคนเดี๋ยววันหลังเรามาเมาส์กันต่อจะได้จดจำตำนานของล้านนาไปนานๆนะครับทุกคน